ไฟตกครับ เล่นเกมไม่ได้ครับ พัดลมไม่ทำงานครับ ไฟตกพัดลม ไฟตกเล่นเกมไม่ได้ครับ พัดลม พัดลมไม่ ไม่มีพลังพอครับ เป่าคอมไม่ได้ครับ แต่ว่าเราเตอร์ ปกตินะครับ เราเตอร์ไม่ดับครับ เราเตอร์มีอินเวอร์เตอร์ครับ ไฟตกยังไงก็ไม่ดับครับ เพราะว่าเราเตอร์มันมีอินเวอร์เตอร์ครับ แอร์ครับ พัดลม พัดลมไม่มีพลังเพียงพอครับ เปิดไม่ได้ครับ อืม เปิดไม่ได้ครับ เปิดไม่ได้ครับ กดนี้ก็ไม่ติดครับ เพราะว่าไฟมันตกหนักมากครับ ไฟมันตกเหมือนมีพลังครับ ฝนตกครับมันเลยมันเลยตก เปิดไม่ติดนะครับ อาจจะเป็นอาการที่ฟ้าผ่า ก็ปิดไป รอมันมาครับ รอมันติด เต็มที่ครับ ไฟไม่เพียงพอครับ แต่โน้ตบุ๊กไม่ดับนะครับ โน้ตบุ๊กมีแบตเตอรี่ครับ เขาบอกว่า แบตสำรองครับ <laughs> โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็ไม่ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็ไม่ดับนะครับ เปิดได้นะครับ ปกตินะฮะ โคตรเท่เลย กำลังจะ stream stream อัปเดต map ของผมอยู่นะฮะ มาแล้วครับ โน้ตบุ๊กอย่างเท่ครับผม ขนาดไฟตก ขนาดไฟตกไฟดับเครื่องนี้ยัง เล่นได้ สองสามชั่วโมงครับ แต่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับ ถ้าไฟดับนะ ถ้าไฟดับนะผมจะ อธิบายให้ฟังนะ ถ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันสิบปีแล้วถ้าเกิดแบตมัน ไม่ค่อยดี อันเนี้ย แบตไม่ค่อยดีแล้วนะ แบตแก่แล้วครับ <laughs> ก็เวลาฝนตกฟ้าร้องไฟมันดับ นะเครื่องนี้มันจะเล่นได้แค่ ยี่สิบสามสิบ นาทีผม หรือว่าหนึ่งชั่วโมงครับ หนึ่งชั่วโมงครับ ตัวนี้ถ้าฝนตกฟ้าร้องไฟดับ มันอยู่ได้หนึ่งชั่วโมงครับแต่ตัวนี้ประมาณสามสี่สามสี่ชั่วโมงครับก็ก็ เป็นได้จานแหละนะ Roblox ครับ มาแล้วนะครับ ผมขอ ตั้งมือถือแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะสาธิตสาธิตเว้นให้ดูครับ เล่น Roblox ตอน ไฟดับว่าจะเล่นได้ไหม จะเล่นได้ไหมจะเล่นได้อีกนานปะ ไปดูกันครับ อืม ตั้งมือถือครับ อืม ไป ไปเล่นกันครับ เดี๋ยวปรับบั๊กเต็มสุดนะ เต็มสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ไม่มีเสียงนะครับ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไม่ได้เปิดครับ เปิดแต่เดลครับผม เดี๋ยวเล่นให้ดูครับ สักประมาณ สองสาม นาทีนะ ลองไปเล่นกันดูครับว่าตอนไฟดับมันจะเล่นได้อีกนานไหมโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันจะดับไหม ผมว่าเคยเล่นอยู่นะโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ตอนฝนตกไฟดับฟ้าร้องครับเล่นเล่นได้อีกนานครับ แบตไม่อืดครับ แบตทนมากครับ เครื่องนี้สามสี่เครื่องนี้สี่สี่ห้าปีแล้วนะครับ สี่ห้าปีแล้วครับ อาจจะไปถึงนาทีครับ ผมเล่นแค่หนึ่งสองนาทีครับผมลองเล่นดูครับ เดี๋ยวไปดูว่าไฟมาหรือยังนะ เราไปเปิดไฟดูนะ ถ้าเกิดไฟมาแล้วก็ไม่ต้องเทสนานครับ เราไปเปิดดูครับ ไฟมายัง ยังไม่มาเลย ยังตกอ่อน ยังจะดับ ยังดับอ่อนอยู่นะครับ ลองเป็นดูครับ อันนี้สองนาทีแล้วนะครับ ลองไปเล่นดูกันเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้ Windows สิบ Windows สิบ Home Windows สิบ Home หกสิบสี่ บิตนะครับ สอง สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ เอช สอง นะครับ ไป ไปเล่น เดี๋ยวพาไปดูกันครับ ลองไปเล่นดูกันต่อครับ ไป โอเค สามนาทีแล้วครับผม เครื่องยังไม่เป็นอะไรเลยครับ แบตอยู่ประมาณห้า ห้าหกชั่วโมงครับตัวนี้ ถึงอาจจะไปถึงก็ได้ฮะ สองกับห้าชั่วโมงครับ แค่นี้ครับผม โอเค เครื่องอย่างทนเลยปั๊บ refresh ดูครับผม refresh เครื่องไงก็ไป refresh ยังไงเครื่องก็ไปอืดครับ อย่างแรงครับผม Acer ตัวนี้แรงจริงมากครับ แรงจริงๆครับ ตัวนี้สเปคอยู่ที่ Core ไอ ห้า ครับ Core ไอ ห้า Gen แปด นะครับ แรมแปดกิกะไบต์นะครับ การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่กิกะไบต์ครับ ตัวนี้แรงที่สุดเลยครับ ต่อไปไป test Minecraft มั่งนะ ไป test แล้วนะครับ ก็แค่นี้นะครับ เออสำหรับที่ใครดูวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ